ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวของวงการบันเทิงที่ทั้งแซ่บแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองแบบเกินร้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวมินดามีทรัพย์สิน บอกได้เลยว่าเธอคนนี้เนี่ยมีกระแสแรงแบบไม่มีแผ่ว
เบเน่พลัสโปรตีนดีๆ จากพืชคูณ สองโฉมใหม่โปรตีนสูง ยี่สิบแปด กรัม ไฟเบอร์สูง หมื่น มิลลิกรัม ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลคอเลสเตอรอล สาม รสชาติอร่อยทานง่าย บิ๊กเบอร์รี่ กาแฟไม่มีคาเฟอีน และใหม่นมถั่วเหลืองคาราเมล วางขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
เพราะไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็มีแต่คนจับจ้อง แล้วก็ถูกพูดถึงจากชาวเน็ตอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ หลายคนที่ได้ติดตามก็จะรู้ว่ามินดากับนักร้องสาวชื่อดังอย่างธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะ จนกลายเป็นกระแสข่าวดราม่าแบบข้ามปีกันเลยนะคะสำหรับคู่นี้ ล่าสุดมินดาออกมาให้สัมภาษณ์ทางข่าวสดค่ะ ชี้แจงทุกประเด็นดราม่าที่ผ่านมา ซึ่งเธอก็เผยว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายเรื่องเต็มไปหมด เราก็งงเหมือนกัน แต่จุดเริ่มต้นมันมาจากที่คนเข้าใจว่าเราเป็นมือที่สาม จนตอนนี้ทุกอย่างได้เฉลยแล้วว่าไม่ใช่เรา ตอนแรกก็แอบดีใจว่าคนจะหันมาขอโทษเราหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีก็ยังโดนต่อเนื่อง คนเขาไม่ชอบเราไม่ว่าเราจะทำดียังไง เขาก็ไม่ชอบเราตลอดไปนั่นแหละ เธอยังเผยอีกนะคะว่าส่วนตัวมองว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ว่าจะโพสอะไรก็อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวตลอดสำหรับคอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตนะคะ ที่เธอบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อพันหมาเนี่ยมินดาก็บอกว่าถ้าไปกระทบใครหรือเขาอยากจะรับเองอันนั้นมันก็เรื่องของเขาค่ะ หลักๆก็คือไม่อยากให้เอ่ยชื่อบุคคลที่สามชื่อพันหมาหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่องของมินดา พอเขามาเม้นแบบนี้เราก็เม้นตอบไปว่าอย่าเอ่ยชื่อพันหมาก็แล้วแต่ว่าเขาเลือกว่าจะเป็นพันหมาหรือว่าจะเป็นบุคคลที่สามซึ่งมินดาก็เผยเองนะคะว่าชาวเน็ตก็ไปเลือกให้เขาเอง ยอมรับว่าโดนแซะเราก็มีอารมณ์ แต่หลักๆก็คือไม่อยากให้เอ่ยชื่อคนอื่นในช่องของเรานั่นเองค่ะ พูดถึงคอมเมนต์จากแอคผีที่มินดาเนี่ยด่าถึงพ่อถึงแม่นะคะ เธอก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เห็นหรอกตอบกลับคนที่มาเม้นด่าลงโพสต์ปกติ โพสต์ต้นเรื่องจริงๆเนี่ยอยู่ในยูสของเพื่อนด้วยซ้ำซึ่งพอเพื่อนโพสต์ปกติแล้วเขาก็มาแซะด้วยแอคผี เราก็ตอบกลับไปซึ่งเป็นการด่าพ่อแม่ของแอคผีนั้นค่ะ ไม่รู้ว่าแอคนั้นเนี่ยใครเล่น แต่อยู่ดีๆก็มีคนเดือดร้อนซะอย่างนั้น ก็ทำให้เราแอบคิดได้ว่าน้องเขาใช้แอคผีแอคนั้นมาเล่นหรือเปล่า หรืออะไรยังไง ถ้าสมมุติเขาเล่นแอคนั้นก็บอกเราจะได้ไม่ด่ากลับแอคนั้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการแซะแฟนอีกฝ่ายว่าไม่รวยจริงเนี่ย มินดาตอบถึงเรื่องนี้นะคะ บอกประมาณว่าเราก็แค่อยากรู้เพราะที่บ้านทำบริษัททัวร์แล้วก็ไปทัวร์ที่ลาวเยอะมากๆ รู้จักผู้ใหญ่ทั้งนั้นก็ถามแต่ไม่มีใครรู้จัก จริงๆไม่ได้กะจะบูลลี่อะไรเลย แค่อยากจะให้เสนอในมุมที่เป็นความจริงก็เท่านั้นค่ะส่วนคำถามที่ถามว่าเจอกันได้ไหม เจ้าตัวก็บอกตรงๆเลยนะคะว่าจริงๆเจอกันนะคะ มีเจอกัน ก็ไม่เห็นน้องเขาจะอะไร เราก็ไปเจอค่ะที่สถานที่แห่งหนึ่ง ก็นั่งโต๊ะใกล้กัน ก็ไม่เห็นน้องเขาจะทำอะไร เงียบๆเรียบร้อยด้วยค่ะ ไม่ได้เหมือนอย่างที่เห็นในคลิป ถามว่าไม่มีการหยุมหัวกันใช่ไหมเจ้าตัวก็บอกว่าไม่หยุมค่ะ แค่แบบนั่งมองเฉยๆว่าเขาจะยังไงกับเรานะ ก็ถือว่าเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นที่กลายเป็นมหากาพย์แซะถึงกันไม่หยุดหย่อนเลยนะคะ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะต่างคนต่างเดิน หรือว่าจะมีการแซะกันอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ Bright Entertain ข่าวบันเทิงครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกวัน การันตีไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียว เร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ให้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today Facebook TikTok และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆอย่างแน่นอนค่ะ